สวัสดีครับ พบกับเบียร์วีรยุทธ์นะครับ ครับ ก็ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไก่อายุ 6 สัปดาห์ก็วันนี้ก็อายุ 7 สัปดาห์แล้ว อ๋อลืม ก็จากสัปดาห์ที่แล้วที่ผม เอาคลิปลงก็คือว่าไก่ผอม ผมมาจับดูนี่ รู้เลยนะครับ ว่าไก่ผอมและโทรม แล้วก็ ตัวที่แข็งแรงก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเล็กๆก็ จับก็ไม่ค่อยจะมีแรงแบบอยากจะหนีเราอย่างเงี้ยครับ แต่วันนี้นะครับ ก็ ตั้งแต่ที่ผมแยกมานะครับ เห็นความแตกต่างเลยนะครับว่า เขามีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือแข็งแรงแล้วก็ ขนไม่ฟู ขนไม่ฟูแล้ว ขนสวยแล้ว แข็งแรงครับ 7 สัปดาห์ ช่วยได้นะครับ แล้วก็ ให้อาหารเยอะขึ้น ก็คือรางผมซื้อไอ้นี่มา เนี่ย ให้กินตลอด ช่วยได้นะครับ กระตุ้นการกินของเขา ก็เสริมวิตามินอาหาร วิตามินแบบผง กับ อาหารด้วย ซื้อมาไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ ขอสงวนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เราก็ลองไปถามร้านอาหาร สัตว์ดูนะครับว่า มีวิตามินอะไรบ้าง ยี่ห้อไหนบ้างนะครับ ที่เหมาะสำหรับไก่ในการ ผสมอาหารให้กินนะครับ ก็จับดูอย่างเงี้ย โอเค ไม่พร้อมละ มีเนื้อมีหนังขึ้นมาก ครับ สวยครับ ก็โอเคละ ผมสบายใจขึ้นมาก บวกกับช่วงนี้ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ช่วงกลางเดือน ตุลานะครับ พายุก็ซาซาแล้ว แต่วันนี้ก็ครึ้ม <laughs> เอาใจยากนิดนึงนะครับ เลี้ยงไก่หน้าฝนเนี่ย รอดไม่ได้ รอดมาได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์รอด มีเปอร์เซ็นต์ ตายก็ ถ้าสำหรับผมนะครับ เคยเลี้ยงมาชุดนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ น่าจะเกินอยู่ประมาณ 5% แล้วครับ 6% ละ ต้องดูตอนจบนะครับ ตอนสาวเนี่ย เขาจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทำวัคซีนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีตัวตายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ การสูญเสียนะครับ มันก็ไม่รู้เนาะ ครับ ขนอ่อนที่หัว ก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับก็จะมีไม่กี่ตัวที่ยังมีเหลืออยู่ ถ้าตัวไหนตัว ขนอ่อนขึ้น หมดแล้วก็ จะเข้มๆหน่อยอย่างตัวนี้ ครับ ครับผมไก่ไข่อายุ7 สัปดาห์นะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ครับผม